สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมวิถีชีวิตของคนอีสานในแดนใต้ ชุมชนน้อยๆแห่งนี้เป็นชุมชนที่มาปักหลักวางรากฐาน ก็สี่สิบกว่าปีแล้วล่ะครับ แต่วิถีชีวิตความเป็นคนอีสาน ก็มีขนบธรรมเนียมแบบอีสานคือเก่า แม้สิบ่เทียบเท่าแบบทางภาคอีสาน แต่ก็มีวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมาในระดับหนึ่ง วัดคือศูนย์กลางของชุมชน สิเห็นได้จากสิ่งก่อสร้างในวัด ทั้งหมดชุมชนชาวทองหลางมีส่วนสำคัญในการก่อสร้างดูแล และแสวงหาปัจจัยมาก่อสร้างครับ ศาลาหลังนี้ก่อสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนศาลาหลังเก่า ซึ่งคับแคบแออัดและเสื่อมโทรมตามระยะเวลา ก็ใช้เวลาก่อสร้างมาก็สองปีกว่าครับ แต่ยังบ่ทันแล้วเสร็จ ซึ่งเป็นการร่วมกันของชาวทองหลาง เพื่อนบ้าน ใกล้เคียงทั้งในจังหวัดระนองและต่างจังหวัด ที่ได้ร่วมกันทำบุญสร้างศาลาหลังนี้ นี่คือศาลาหลังเก่า แต่ก็ยังคงได้ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา จนกว่าศาลาหลังใหม่สิแล้วเสร็จ มื้อนี้ชาวทองหลางก็ร่วมกันมาวัด เป็นวันอาสาฬหบูชา และ ชาวทองหลางก็ได้ จัดหาเทียนพรรษา มาวัดตามปกติแบบที่เคยเฮ็ด เนื่องจากชุมชนบ่เคยแห่เทียนพรรษามาโดนแล้ว หรือสิว่าบ่เคยแห่เทียนเลยก็ว่าได้ครับ อันสืบเนื่องมาจากฝนมักสิตก ฝนมักตกหนักช่วงวันเข้าพรรษานั่นแหละครับ การแห่เทียนก็บ่สะดวก ประเพณีแห่เทียนจึงถูกลดความสำคัญลง แต่มื้อนี้ชาวบ้านอยากสิให้มีการแห่เทียนพรรษาบ้าง ผู้นำชุมชนก็เลยนัดหมายกันออกมาตั้งหลัก ทำการแห่เทียนพรรษา โชคดีนะครับ ฝนหยุดตกพอดี ครั้งนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมการแห่เทียนพรรษาของชุมชน มื้อนี้ก็คือการเริ่มต้น เพื่อสืบสานประเพณีแห่พรร แห่เทียนพรรษา เป็นครั้งแรกของชุมชนก็ว่าได้ครับ หลังจากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันพอแล้วก็พากัน ยาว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  มื้อนี้คือการเริ่มต้นเพื่อสืบสานประเพณี การแห่เทียนพรรษาเป็นครั้งแรกของชุมชนก็ว่าได้
สร้างนะครับได้รับรอง นะครับพื้นที่ เข้าก็บ่ได้เพียงนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่เข้าได้ นะครับขอเป็นการเรื่องของเพิ่นเนาะ
ขอเพื่อนนะครับเพื่อน ถวาย เพื่อนมา เพื่อนของข้าถาเพื่อน เพื่อน มา เพื่อนถวายไปได้แล้วเพื่อนถวายเพื่อน นะครับ เพื่อเป็นการบูชา นะครับการสะสมใจเพื่อนอะไร นะครับ ผู้เฒ่าการตัวเพื่อจะได้ลงเรื่องเพื่อนของเทียนนะครับ นะครับไปถวายเทียนคาถา นะครับ พระประชาชนได้ถวายนะครับ เพราะว่าเทียนนะครับมุ่งมั่นเขานะครับ นะครับ เทียนมุ่งมั่นเขานะครับที่เรื่องเรื่องเรื่องอะไร เอาไปมาถวายเลย เออ เออพระพระเอกเลย ถวายไปเลย
อาที่ มาท่านผู้ชมนะ
พาเลาะชมบริเวณวัดจักหน่อยเด้อครับ